Nope.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวสล็อตโรม่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ เอาอีกแล้วสล็อตวันนี้นะคะ เจอกันกับน้องปาอีกแล้วตามเคยนะ วันนี้น้องปามาทุนแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคนไม่ต้องตกใจนะ คลิปนี้น้องปาไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นตามเด็ดขาดนะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้วเนี่ยก็ช่วยกันนะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ให้กับน้องปาด้วยนะจ๊ะอ่ะทุนห้าสิบบาททุกคน ก็ลง bet ต่ำๆไปก่อนนะ ไล่ bet ไล่ bet เลยทีนี้ ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะคะ เอาอีกแล้วสล็อตนะ เอาอีกแล้วนี่คือแบบ เออ เอาอีกแล้ว YouTube เอาอีกแล้ว ตัดช่องทางน้องปาไปอีกแล้ว น้องปาก็เลยเริ่มต้นกันใหม่เลยทีนี้ ไปกันเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่ สาม บาทแล้วก็ขึ้นไป เจ็ดจุดห้า เลยละกัน สวยไหม สวยไหม อ่ะ ห้า บาท กดไป เออ ได้ดาบไปอีก ห้า บาท เรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ เพราะว่ามาในทุนแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ ไม่ได้หวังอะไรมากมายเลยทุกคน แต่ถ้าเกิดได้ลายสวยๆก็ดีอะ เหลือ ยี่สิบสี่ อุ้ย เหลือ สิบห้า อันนี้ขึ้นเบ็ด ขึ้นเบ็ดแจ๋วไปเลย มาเข้ามาอีก เก้า บาท เออ องุ่น สี่ ช่องไปอีก หก บาท เข้ามาอีก สิบห้า บาทนะ จะเข้าฟรีเกมหรือเปล่า คอมโบที่สามไป คอมโบที่สี่ คอมโบที่สี่ อุ้ย ไม่มี ได้มา ยี่สิบเอ็ด บาท ต่อไป ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ไปกันเรื่อยๆแหละทุกคน คลิปนี้นะ น้องปาไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นตามเด็ดขาดเลยนะ เหลือ สิบสอง อุ้ย อุ้ย มาว่ะ เออ โบนัสมาช่วยชีวิตเลยนะเนี่ย จริง โบนัสมาโคตรช่วยชีวิตเลย อ่ะ เอาเป็นว่าเหลือแค่ไม่กี่บาท ไม่ถึง สิบ บาทด้วยมั้งทุกคน อ่ะ ดาบคู่ไปก่อน โอ้ย จัดไปเต็มๆ เมกาวิน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท โอ้โห จาก จากไม่ถึง สิบ บาท หลุดมาในโลกของโบนัสนะ แล้วก็ได้ไปติดโล่ไปเป็นที่เรียบร้อย หมดไปหนึ่ง ลบไปหนึ่งแต้มทีนี้ ดาบเดียว โอ้โห เข้าหน่อยฮื้อ อ่ะ มา สวย สุดยอด สุดยอดเลยยังไม่ลบนะ เหลืออีกสองแต้ม ลบไปอีกหนึ่งแต้ม เหลือแต้มสุดท้ายทุกคน ตอนนี้มีอยู่สามร้อยยี่สิบสี่บาท สุดท้ายแล้วได้ดาบเดียว อุ้ย ติดโล่แน่เลยอะ เออ นี่แหละ รู้ทันมาแล้ว สามร้อยห้าสิบเอ็ดบาททุกคน ก็ยังพอได้อยู่นะ ตอนนี้แหละเรายังต้องกล้าขึ้นเบ็ดแล้วนี่ไง ข้างในเหลือสามบาท ต้องกล้าขึ้นเบ็ดแล้วนะ ก็หมดโบนัสไปนะ สามร้อยห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ สตางค์นะ อยู่กันที่เบ็ดเก้าบาทนะคะ ต่อไปก็ขึ้นเบ็ดไปเลย สามร้อยเบ็ดสามสิบละกันทีนี้ รับชมคลิปนี้นะ ช่วยกันเลย กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ น้องปาก็ช่องใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆนะ ติดตามกันให้ทันทุกคนเข้ามา สามสิบสอง คอมโบ โอ้โห สิงโตมันดันลงมาข้างล่างซะก่อนเนาะ ไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไหเข้ามา เออ ยี่สิบไป สองคอมโบ ห้าสิบบาท จริงๆ สามร้อยนี่เลิกได้แล้วนะ เพราะว่าได้กำไร สองร้อยกว่าบาทเลยทุกคน ไปกันก่อน ไปกันก่อน โบนัสมาอีกไหมสักครั้งหนึ่งอะ โบนัสสองครั้งในคลิปเดียวเนี่ยก็ห่างหายไปนานนะ แต่ก่อนน้องปาเคยได้อยู่นะ ไม่รู้ว่าปังอะไร ได้โบนัสกันเลย สองครั้ง สามครั้งก็มีทุกคน เดี๋ยวนี้อยากได้อีกนะ ก็ขอวอนนะคะ โลมาช่วยพาโบนัสมาหน่อยเนาะเหลือ สองร้อยห้าสิบ แล้วตอนนี้ จะได้ไม่ได้ จะได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็เลิกอะ หายเข้าสี่ช่องไป ยี่สิบบาท แล้วก็หายเข้าอีกหนึ่งลาย สิบบาท ฟรีเกมเข้าอีกแล้ว โอ้โห มาสิ มาสิ เอาล่ะ เข้าฟรีเกมไปเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้ว ในฟรีเกมก็ขอให้ได้สวยๆแล้วกันเนาะ ไม่มาเลย อ่า หาย สี่ช่อง เข้ามา ยี่สิบ คลิปนี้นะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นตามเด็ดขาดเลยนะทุกคน ก็บอกกันเรื่อยๆนะว่าห้ามเล่นตามนะคะ จบไปแล้วโบนัสนะ ได้มาแค่ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะ สามร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะ ตอนนี้ องุ่นสี่ช่องไปอีก ไปกันต่ออีกนิดหน่อยดีกว่าเนาะ ได้ก็ได้หมดก็ไม่ซีเรียสนะอุ้ยมาเออโอ้โห แปดร้อยสามสิบทุกคน สวยอ่ะ มงกุฎมันคือมงกุฎเลยมันรวมๆกับรวมๆกับอาตัว Y นะมงกุฎรวมๆกับ Y นี่คือแบบสุดสุดจริง mega win ไปแปดร้อยห้าสิบบาทนะโหยจบอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะทุกคน สี่สิบสี่ บาทนะคะโอเคกำไรเกินพันแน่นอนนะคลิปนี้ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นตามเด็ดขาดเลยนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะอ่ะจบกันแล้วกันเนาะ คลิปนี้น้องปาไม่สนับสนุนให้เล่นตามเนี่ยก็ ดูคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องปาด้วยนะจ๊ะเอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องปาขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย